ทวีปแอฟริกาเป็นทวีปขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลก ประกอบด้วย ห้าสิบสี่ ประเทศและ สาม ดินแดน มีเขตทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก หนึ่ง ลักษณะทางกายภาพ เศรษฐกิจ และสังคมของทวีปแอฟริกา ทวีปแอฟริกาในสมัยก่อนมีสภาพแวดล้อมธรรมชาติที่เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางเข้าไปในสำรวจดินแดนภายในทวีป จึงเรียกกันว่า ก๊าดทวีป ชาวยุโรปสนใจที่จะเดินทางไปสำรวจทวีปแอฟริกา เนื่องจากเป็นดินแดนที่ตั้งอยู่กึ่งกลางของเส้นทางติดต่อระหว่างทวีปยุโรปกับทวีปเอเชียและทวีปออสเตรเลีย หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ตั้ง ขนาด และอาณาเขต ทวีปแอฟริกาตั้งอยู่ระหว่างละติจูด สามสิบเจ็ด องศา ยี่สิบเอ็ด ลิบดาเหนือ กับ สามสิบสี่ องศา ห้าสิบสอง ลิบดาใต้ และระหว่างลองจิจูด ห้าสิบเอ็ด องศา ยี่สิบหก ลิบดาตะวันออก กับ สิบเจ็ด องศา สามสิบสอง ลิบดาตะวันตก มีเส้นผ่านศูนย์กลางผ่านกลางทวีป ทำให้ครึ่งของทวีปแอฟริกาอยู่ซีกโลกเหนือและอีกครึ่งหนึ่งอยู่ซีกโลกใต้ และมีอาณาเขตติดต่อกัน ดังนี้ ทิศเหนือ จดช่องแคบยิบรอลตาร์ คลองสุเอซ และทะเลเมดิเตอร์เรเนีย ดินแดนเหนือสุด ทิศตะวันตก จดทะเลแดง อ่าวเอเดน และมหาสมุทรอินเดีย ดินแดนทิศตะวันออกสุดคือแหลมฮาฟรู ทิศใต้ จดมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแอตแลนติก ดินแดนใต้สุดคือแหลมอัสการ์ ในประเทศเซาท์แอฟริกา ทิศตะวันตก จดมหาสมุทรแอตแลนติก ดินแดนตะวันตกสุดคือแหลมอาร์มาดีเอส ในประเทศเซเนกัล หนึ่งจุดสอง ลักษณะภูมิอากาศ ทวีปแอฟริกามีเนื้อที่ส่วนใหญ่ประมาณสองในสามเป็นที่ราบสูง ส่วนที่ราบมีน้อยมากและมีขนาดเล็กโดยมากอยู่บริเวณชายขอบของทวีป ทวีปแอฟริกามีลักษณะภูมิประเทศแตกต่างกัน ดังนี้ หนึ่ง เขตที่ราบสูงและภูเขาสูงมีอยู่สามบริเวณได้แก่ หนึ่ง เขตที่ราบสูงและภูเขาสูงทางตะวันออกเฉียงเหนือ สอง เขตที่ราบสูงและภูเขาสูงทางตะวันออก สาม เขตที่ราบสูงและภูเขาสูงทางใต้ สอง เขตที่ราบสูงทางตะวันตก เป็นที่ราบกว้างใหญ่มีอาณาเขตติดตั้งแต่ทะเลทรายสะฮาราถึงอ่าวกินี สาม เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำ มีเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่สี่แห่งได้แก่ หนึ่ง ที่ราบลุ่มแม่น้ำไนล์ เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่มีบริเวณแคบ แม่น้ำไนล์เป็นแม่น้ำในเขตที่ราบสูงมีความยาวที่สุดในทวีปแอฟริกาและยาวที่สุดในโลก สอง ที่ราบลุ่มแม่น้ำไนเจอร์ ได้แก่ แถบชายฝั่งน้ำในประเทศมาลี ไนเจอร์ และไนจีเรีย ที่ราบลุ่มไนเจอร์มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่มกว้างใหญ่ บางตอนเป็นที่ราบต่ำ มีน้ำขัง ชื้นแฉะ ไม่เหมาะแก่การเพาะปลูก สาม ที่ราบลุ่มแม่น้ำแซมบีซี ได้แก่ ดินแดนของประเทศบอตสวานา ซิมบับเว และโมซัมบิก สี่ ที่ราบลุ่มแม่น้ำคองโกอยู่ทางตอนกลางของทวีปในดินแดนของสาธารณรัฐคองโกและคองโก ที่ราบลุ่มแม่น้ำคองโกมีพื้นที่กว้างขวางมากรองจากที่ราบลุ่มแม่น้ำแอมะซอนในทวีปแอฟริกาใต้ หนึ่งจุดสาม แหล่งน้ำในทวีปแอฟริกา หนึ่ง แม่น้ำ ทวีปแอฟริกามีแม่น้ำหลายสายซึ่งมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของประชาชนในทวีปแอฟริกาเป็นอย่างมาก ทั้งการอุปโภคบริโภค การคมนาคมขนส่ง การผลิตกระแสไฟฟ้า แม่น้ำสายสำคัญของทวีปแอฟริกามีดังนี้ หนึ่ง แม่น้ำไนล์ สอง แม่น้ำคองโก สาม แม่น้ำไนเจอร์ สี่ แม่น้ำแซมบีซี ห้า แม่น้ำออเรนจ์ หก แม่น้ำลิมโปโป สอง ทะเลสาบน้ำจืด ทวีปแอฟริกามีทะเลสาบน้ำจืดที่สำคัญสามแห่งคือ ทะเลสาบวิกตอเรียในประเทศแทนซาเนีย มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลกจากทะเลสาบซูพีเรียในทวีปแอฟริกาเหนือ ทะเลสาบแทนกานยีกาในประเทศคองโกและแทนซาเนีย หนึ่งจุดสี่ ภูมิอากาศ ห หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อสภาพภูมิอากาศ หนึ่ง ที่ตั้ง ทวีปแอฟริกาตั้งอยู่ระหว่างละติจูด สามสิบเจ็ด องศาเหนือกับ สามสิบห้า องศาใต้ ทำให้เนื้อที่ประมาณในประมาณสามในสี่ส่วนของทวีปอยู่ในเขตร้อน และเนื้อที่ประมาณหนึ่งในสี่ส่วนอยู่ในเขตอบอุ่น สอง ลักษณะภูมิประเทศ เนื้อที่ประมาณสองในสามส่วนของทวีปแอฟริกาเป็นที่ราบสูง และเป็นทวีปที่มีรูปร่างเว้าแหว่งไม่มากไม่มากนัก จึงมีภูมิประเทศอ่าวและคาบสมุทรน้อย สาม กระแสน้ำทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกา บริเวณชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกาในเขตชายฝั่งของประเทศโมร็อกโกและดินแดนเวสเทิร์นซาฮารามีกระแสน้ำเย็นคาเนรีไหลผ่าน ส่วนชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศเซาท์แอฟริกาและนามินามิเบีย ลมประจำที่พัดผ่านทวีปแอฟริกาได้แก่ ลมคะจากมหาสมุทรอินเดียสู่ชายฝั่งตะวันออกของทวีปใต้เส้นศูนย์สูตรและพัดจากมหาสมุทรแอตแลนติก หนึ่งจุดห้า ทรัพยากรธรรมชาติ หนึ่ง ดิน ดินส่วนใหญ่ของทวีปแอฟริกาไม่อุดมสมบูรณ์นัก เนื่องจากมีการชักล้างพังทลายสูง แร่ธาตุและสารอาหารในดินย่อยสลายอย่างรวดเร็ว บริเวณที่ดินอุดมสมบูรณ์ส่วนใหญ่อยู่ในแถบลุ่มน้ำต่างๆ ซึ่งสามารถใช้ในการเพาะปลูกพืชได้ ในแต่ละภูมิประเทศมีลักษณะแตกต่างกัน สอง ป่าไม้ ทวีปแอฟริกามีพื้นที่ป่าไม้ไม่มากนัก มีเพียงหนึ่งในห้าของพื้นที่ทวีปทั้งหมด ในแต่ละภูมิอากาศของทวีปมีลักษณะของพืชพรรณธรรมชาติที่แตกต่างกัน สาม สัตว์ป่าของทวีปแอฟริกา เป็นทวีปที่มีความหลากหลายของสัตว์ป่ามาก มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่มีกีบเท้ามากกว่า เก้าสิบ ชนิด มีปลาน้ำจืดมากกว่า สองหมื่นสองพัน ชนิด แต่ปัจจุบันจำนวนสัตว์ป่าลดลงเนื่องจากการล่าสัตว์ของชนพื้นเมืองและนักท่องเที่ยว สี่ แร่และพลังงาน ในแต่ละภูมิประเทศมีแร่และพลังงานแตกต่างกัน แร่เป็นทรัพยากรธรรมชาติและสินค้าออกที่สำคัญของทวีปแอฟริกาในแต่ละภูมิประเทศ แตกต่างกัน หนึ่งจุดหก ประชากร ทวีปแอฟริกาเป็นทวีปที่มีอัตราเกิดของประชากรมากที่สุดในโลก แต่มีอันตรายสูงเช่นกัน สาเหตุมาจากชาวแอฟริกามีระดับคุณภาพชีวิตต่ำ มีการศึกษาน้อย ไม่มีเทคโนโลยีการแพทย์ที่ทันสมัย ประกอบกับมีพื้นที่แห้งแล้ง หนึ่งจุดหกจุดหนึ่ง จำนวนประชากร ทวีปแอฟริกามีประชากรร้อยละ สิบห้า ของโลก สถิติใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทวีปแอฟริกามีจำนวนประชากรประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านคน มีจำนวนประชากรมากเป็นอันดับสองของโลก รองจากทวีปเอเชีย มีอัตราเฉลี่ยความหนาแน่นของประชากรต่อเนื่องของทวีปประมาณ สี่สิบห้าจุดสาม คนต่ออัตรากิโลเมตร หนึ่งจุดหกจุดสอง เชื้อชาติ ประชากรทวีปแอฟริกาจำแนกเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้สองกลุ่มดังนี้ หนึ่ง ชนผิวดำ เป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิมของทวีปแอฟริกา เรียกว่า นิกรอยด์ เป็นประชากรส่วนใหญ่ของทวีปนี้ มีผิวสีดำ ผมสีดำ และผมหยิกหยอง มีอยู่หลายกลุ่ม และแต่ละกลุ่มมีลักษณะแตกต่างกัน สอง ชนผิวขาว พวกผิวขาวที่เป็นเผ่าพันธุ์ดั้งเดิมของทวีปแอฟริกาส่วนใหญ่อยู่ทางตอนเหนือของทวีป ได้แก่ ชาวอาหรับและชาวเบอร์เบอร์ ส่วนพวกผิวขาวกลุ่มใหม่ที่อพยพมาจากทวีปยุโรปนิยมตั้งถิ่นฐานในเขตอบอุ่นทางตอนใต้ของทวีป หนึ่งจุดหกจุดสาม ภาษา ทวีปแอฟริกามีภาษามากกว่า หนึ่งพัน ภาษา แบ่งเป็นสี่กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มภาษาเซมิติก กลุ่มภาษาซูดาน กลุ่มภาษาบันตู และกลุ่มภาษาเซฮาว ในแต่ละภูมิภาคมีการใช้ภาษาที่แตกต่างกัน หนึ่งจุดหกจุดสี่ ศาสนา ประชากรส่วนใหญ่ในทวีปแอฟริกายังคงมีความเชื่อแบบดั้งเดิมสืบต่อกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ ส่วนศาสนาที่นับถือกันมากคือศาสนาคริสต์ รองลงมาคือศาสนาอิสลาม และศาสนาอื่น ๆ ที่มีผู้นับถืออยู่บ้าง ได้แก่ ศาสนาฮินดู และศาสนายูดาห์ หนึ่งจุดหกจุดห้า การกระจายของประชากร ความหนาแน่นของประชากร หนึ่ง เขตที่มีประชากรหนาแน่น ได้แก่ บริเวณที่สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐาน คือ มีอากาศไม่ร้อนจนเกินไป มีดินอุดมสมบูรณ์ และอยู่ใกล้แหล่งแม่น้ำ รวมทั้งบริเวณเมืองหลวง หรือเมืองใหญ่ของประเทศต่าง ๆ เขตที่มีประชากรหนาแน่นมากที่สุดในทวีปแอฟริกา สอง เขตที่มีประชากรเบาบาง บริเวณที่มีประชากรเบาบางในทวีปแอฟริกา คือ เขตแห้งแล้งและมีอากาศร้อนตลอดทั้งปี ได้แก่ เขตทะเลทรายและฮา ราในภูมิภาคแอฟริกาเหนือและแอฟริกาตะวันตก และทะเลทรายคาลาฮารีในภูมิภาคแอฟริกาใต้
บ้านฉันนี่นะ
หนึ่งจุดเจ็ดเศรษฐกิจลักษณะทางเศรษฐกิจของทวีปแอฟริกามีสำคัญดังนี้
ฉันสาบทไหม มันจะให้นี่ ไม่ไม่ เกือบจะให้นี่
หนึ่งการเกษตรประกอบด้วยการเพาะปลูก
ใช่ไหมนี่ยังไม่เห็น ไม่ฉันก็มา
ส่วนใหญ่ใช้วิธีการเพาะปลูกแบบดั้งเดิมที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาหลาย
สาวๆก็มาทำเรื่องนี้ ฉันไม่ชอบเลยแล้วมันมาปาบให้มันมาทากับอันเนี้ย
ร้อยปี
มันมาทากับมีฉัน
ใช้แรงคนและแรงงานสัตว์เป็นหลัก
ฉัน นี่พอดี
ได้ผลผลิตน้อยไม่เพียงพอต่อความต้องการภายในทวีป
ถ้าสาวๆคนนี้แม่ฉันให้อาบน้ำไป
จึงจำเป็นต้องนำเข้าจากพื้นที่อื่นของโลก ปัจจุบันประชากรของหลายประเทศได้เริ่มนำเครื่องจักรเข้ามาช่วยในการเพาะปลูกมากขึ้น
เราจะ
ภูมิภาคแอฟริกาเหนือมีการเพาะปลูกองุ่นและข้าวสาลี
ก็นี่เขียนตั้ง เราไม่มีงานเราไม่ต้อง
ภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกทางตอนใต้ของภูมิภาคในเขตร้อนชื้นและเป็นแหล่งเพาะปลูกพืชเมืองร้อนเช่น
เข้ามาเขาก็ติดแล้ว
โกโก้ ปาล์มน้ำมัน
นี่ชีบอกเลยนะ
เผือก ภูมิอากาศแอฟริกาตะวันออกบริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออกอยู่ในเขต
เนี่ย ฉันอยากรู้ว่าจะ ฉันก็ไม่มีแล้ว
ร้อนสามารถเพาะปลูกพืช
ฉัน เรื่องตอนนั้น
เมือง
ว่า
ร้อนชนิดต่างๆ
แล้วก็
ภูมิ ภูมิภาคแอฟริกากลางทางตอนเหนือในเขต
เฮ้ยเฮ้ยเลย ถ้าคือไม่พูดคำนี้
ลุ่มแม่น้ำคองโกเป็นแหล่งเพาะปลูก ฝ้าย กาแฟ ยางพารา ข้าวเจ้า
เราอะก็อยู่นี่ไว้
ภูมิ ภูมิภาคแอฟริกาใต้ทางตะวันออกเฉียงเหนือของภูมิภาคเป็นแหล่งเพาะปลูกฝ้าย ยาสูบ ข้าวเจ้า ข้าวโพด ข้าวสาลี และผลไม้ต่างๆ สองการทำประมง
ใช่ไม่คุยนี่ไง
ทวีปแอฟริกามีแหล่ง
มาแต่ล่าสุดวันล่าสุดไม่จะมีสักวัน
ประมงทะเลอยู่ในรอบทวีป ในภูมิภาคแอฟริกาเหนือ
เราทำงานแหละ
มีแหล่งประมงสำคัญในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
นี่ไง
ในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกและ
ไม่ชอบผู้หญิง
ภูมิภาคแอฟริกากลางและ แอฟริกาใต้มีแหล่งประมงทะเลสำคัญในมหาสมุทรแอตแลนติก
ไม่ไม่ชอบผู้หญิงที่ จากผู้ชายชั่ว
สาม การทำป่าไม้ภูมิภาคแอฟริกากลางมีการทำป่าไม้มากที่สุด
ไม่ชอบ
โดยเฉพาะบริเวณแนวชายฝั่งอ่าวกินีและลุ่มแม่น้ำคองโกไม้ส่วนใหญ่เป็นไม้เนื้อแข็ง
ถ้าแฟนฉันมาอยู่นี่โรงเรียนถ้าแฟนฉันกลับมาเรียนที่นี่เนาะ
เขตร้อน ประกอบกับบริเวณนี้อยู่ใกล้ชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกจึงสะดวกในการขนส่งไม้
จะเป็นยังไงเนาะ อืม
สี่ การทำเหมืองแร่ แร่ที่สำคัญของทวีปแอฟริกาได้แก่ เพชร ทองคำ ยูเรเนียม ถ่านหิน ในหินเหล็ก แมงกานีส ทองแดง ดีบุก บอกไซต์ และฟลอเรต ในแต่ละภูมิภาคมีการทำเหมืองแร่แตกต่างกัน
แล้วก็อยู่
ห้า อุตสาหกรรม ในปัจจุบันทวีปแอฟริกามีอุตสาหกรรมหนักที่เจริญก้าวหน้า
เขาไม่ได้ทำอะไร แดดมาร้อนเขา เขาเป็นลม
มากขึ้นกว่าแต่ก่อน
เขาไม่มีแรงใช่ไหมวะ
ทั้งอุตสาหกรรมเครื่องยนต์ อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์การขนส่งรถยนต์
ขนาดฉันไม่มีแรง ไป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 ทั่ว
ลากขนาดใหญ่ เครื่องบิน และ แต่อุตสาหกรรมส่วนใหญ่ยังเป็นอุตสาหกรรมเบา เช่น ผลิตภัณฑ์อาหาร สิ่งทอ เครื่องหนัง ซีเมนต์ อุปกรณ์ก่อสร้าง ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่มากกว่าร้อยละห้าสิบผลิตในประเทศเซาท์แอฟริกา หก การค้า การค้าภายในทวีปมีน้อยเนื่องจากอุปสรรคต่างๆ ทั้งการคมนาคมขนส่งและการสื่อสาร รวมทั้งขนาดขาดแคลนสินค้าทางการเกษตรและสินค้าอื่นๆ หนึ่งจุดแปด การคมนาคมขนส่ง หนึ่ง ทางบกในแอฟริกามีการสร้างถนนอย่างแน่นหนาทางตอนเหนือและตอนใต้ของทวีปแอฟริกา สอง สอง ทางน้ำ เส้นทางคมนาคมขนส่งทางทะเลในทวีปแอฟริกามีความสำคัญและพัฒนาการมากขึ้นในปัจจุบันมีท่าเรือขนาดใหญ่หลายแห่งที่มีอุปกรณ์ทันสมัยจำนวนมาก สาม ทางอากาศ เส้นทางคมนาคมขนส่งทางอากาศในทวีปแอฟริกามีพัฒนาการมากขึ้นในปัจจุบันมีศูนย์กลางคมนาคมขนส่งทางอากาศที่ดีหลายแห่ง